สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับพี่มณฑานะคะ ในช่องมณฑาสไตล์ วันนี้นะคะพี่มณฑามีชุดมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ เป็น ลายนี้ค่ะ ใส่สุดจีนค่ะทุกคนพร้อมกับ กางเกงสีแดงนะคะ กางเกงสีแดงตัวนี้นะคะ เป็นทรงคุณนายค่ะที่เรารีวิวมาเรื่อยๆบ่อยๆนะคะ วันนี้สีแดงเข้ามาแล้วนะคะ เป็นยางยืดข้างหลังแบบนี้ค่ะ เป็นยางยืดข้างหลังแบบนี้มีกระเป๋าใช้ได้จริงแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลายขานะคะ เราต้องย้ำกันทุกครั้งนะคะ ตัวนี้มีความบานถึง 32 นิ้วนะคะทุกคน เป้ายาวประมาณ 29 ครึ่งนะคะ ถึง 30 นิ้วนะคะ เป็นซิปด้านหน้ากระดุม ใส่ได้ไซส์ 32 34 ใส่โอเคมากค่ะ 3เบอร์ L 30 ใส่จะหลวมนิดหนึ่ง ถ้าเป็น 36 ตึงค่ะ ค่อนข้างคับเอว แต่ถ้าคนที่แบบว่ามีหน้าท้องน้อยๆ มันก็โอเคนะ ส่วนสะโพกนะคะได้ถึง 44 นะ สะโพกได้ถึง 44 คือหน้าสะโพกนะคะ เพราะนั้นลูกค้ามันไม่ได้ต้องถึงสะโพก 44 พี่มณฑาใส่ได้ค่ะพี่มณฑาปกติใส่ L นะ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นใส่ XL แล้วค่ะ มีความ เพิ่มเติม <laughs> อ้วนขึ้นนะคะทุกคน เอาละค่ะ ทีนี้สำหรับเสื้อนะคะ เสื้อก็จะเป็นลักษณะตัวนี้เราก็เคยรีวิว แต่ว่าสีนี้สวยมากค่ะลูกค้าเข้ามาใหม่ค่ะ สวยมากๆค่ะ สินค้าตัวนี้เข้ามาใหม่ลายใหม่มานะคะ สวยค่ะทุกคนเหมาะหน้านี้มากเลยนะคะ ใส่ตรุษจีนนะคะ เทศกาลนี่ เทศกาลตรุษจีน เทศกาลวาเลนไทน์นะคะ สวยงามดูสิคะ ถ้าหากใครสนใจก็ทักทายมาได้นะคะ สอบถามมาได้ด้วย ID Line ข้างบนนี้นะคะทุกคนค่ะ นี่ มันสวย สีนะสดนะคะ ตัวนี้เป็นแดงสดนะคะ แต่ว่าในกล้องที่มณฑามีความรู้สึกว่ามันสดไปมากนะคะ มันค้ำกว่านิดนึงนะคะ ของจริงมันจะ เสื้อน่ะสีเป๊ะนะคะ แต่กางเกงรู้สึกว่ามันค้ำไปหน่อยนะคะทุกคนค่ะ เซตนี้นะคะทุกคน เซตนี้นะคะ หากใครสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ 1,450 นะคะ 1,450พี่มณฑา จัดโปรให้นะคะ จัดโปรให้นะคะ เหลือ 1,380 บาท เซตนี้นะคะ 1,380 บาทนะคะ ถ้าใครรับเซตนี้ 1,380 บาท แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะคะ แบบโอน สนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ ID Line ด้านบนนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะ พี่มณฑามารีวิวแค่เซตเดียวเซตนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ พี่มณฑาจะมารีวิวอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปทำงานต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่มณฑาจะทำสีนี้ต่อนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย